อย่าฟังจนจบถ้าไม่อยากรู้ว่าทำไมผมถึงชอบวงการงัดข้อ คุณลองนึกภาพเป็นวงการเพาะกาย วงการพัฒนาตัวตน ทุกทุกรูปแบบอะ งัดข้อก็เป็นหนึ่งในแบบนั้น งัดข้อคือการรวมตัวกันของคนที่พัฒนาตัวเอง เพื่ออะไรก็ตามแต่ตามเป้าหมายเจตจำนงของแต่ละคน ถ้าคุณเป็นคนพัฒนาตัวเองแล้วได้มีสังคมที่พัฒนาตัวเอง สนใจที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อเก่งขึ้นเพื่อดีขึ้น ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตาม คุณจะรู้ว่ามันดีแค่ไหนในการที่เรามีเพื่อนร่วมทาง ร่วมทางแม้เป้าหมายจะต่างกัน แต่เราช่วยกันเดิน โดยที่ไม่ต้องขอ โดยที่ไม่ต้องแบบ help me วงการนี้เขาช่วยกันโดยที่ไม่ต้องร้องขอ แล้วก็ไม่มีใครคาดหวังว่าใครจะช่วยใคร คือมันเป็นความหวังดีแบบว่าล้วนๆแบบพี่น้อง แบบเพื่อน แบบอะไรก็ตามแต่ ผมเลยชอบวงการงัดข้อมากๆ คือแบบ ผมกำลังมีคำถามในใจเกี่ยวกับงัดข้อใช่ไหม ผมแค่เอาตัวเองพาตัวเองเนี่ยไปซ้อมงัดข้อที่ใดที่หนึ่ง แล้วจู่ๆก็มีคนมาให้คำตอบนั้นน่ะ โดยที่ผมไม่ได้เอ่ยถามด้วยซ้ำ ซึ่ง ว้าว ผมได้ความรู้จากการที่แค่อยากไปสนุกกับการงัดข้อ ไปแบบอัดลมอะไรเงี้ย อยากอยากแค่ไปเล่นน่ะ แต่ผมได้อะไรมากกว่านั้น แล้วนอกจากเรื่องงัดข้อในเรื่องอื่นๆที่คนสอนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เขามีความสามารถเฉพาะตัว บางทีเขาอาจจะแจกเทคนิคสุดยอดของสุดยอดความลับที่เขาไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อน คือมันเป็นอะไรที่มันพิเศษมากๆ แล้วมันเป็นอะไรที่แบบ มันเฉพาะอะ เฉพาะคนที่ได้ไปอะ เฉพาะคนที่อยู่ในวงการนี้เท่านั้นน่ะ คือคนไม่ดีถามว่ามีไหม แน่นอน โลกใบนี้มันมีขาวและดำ และมันมีสีอื่นๆมากกว่านั้น มันมี แต่เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดี หรือคนแบบไหนก็ตามแต่ เราเลือกได้ และคนส่วนใหญ่แน่นอนในวงการที่ผมรัก ในการงัดข้อ ส่วนใหญ่ก็ไม่ต้องพูดว่าเขาเลือกอะไรนะครับ ผมถึงยังอยู่ในวงการนี้ แล้วผมก็ชอบมันมากๆ ผมอยากให้ พวกคุณลองพาตัวเองเนี่ย ไปซ้อมงัดข้อ ที่ไหนก็ได้ กับ คนที่เป็นนักงัดข้อ คุณแค่พาตัวเองไป แล้วก็ รับฟังให้มากๆ ไม่ต้องไปอวดความรู้ ไม่ต้องไป วางกล้ามโต ไม่ต้องไปอีโก้สูง คุณแบบไปสนุกเฉยๆอ่ะ เหมือนแค่ไปเล่นอ่ะ แล้วคุณก็แบบไปเล่นด้วยความมีมารยาท ผมพูดตรงๆว่าคุณจะได้อะไรที่ไม่โคตรล้ำค่ากลับมา แล้วคือแบบ เชื่อผม มันดีมากๆ กับคนที่ฟังจนจบ